สวัสดีครับ ประเทศไทยเราตอนนี้ มันเหมือนกับ ตกอยู่ในสภาวะสงคราม เราแบ่งพวกเราแบ่งฝ่ายกันชัดเจน ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่านี่ไม่ใช่ความจริง ก็ดูอย่างการอภิปรายในสภาเมื่อวันสองวันนี้ ชัดเจนไหม ชัดเจนแล้วยังว่าคนพวกนี้ กำลังรุกคืบกำลังประกาศสงครามออกมาชัดเจน ว่าเขาต้องการอะไร ทำไมพวกเขาถึงรุกคืบมาได้ถึง ขนาดนี้3 ปี 4 ปีมานี้ คนพวกนี้มันรุกคืบมามากนี่คือความจริง ตื่นได้แล้วตื่นมารับรู้กับความเป็นจริงได้แล้วว่าคนพวกนี้กำลังรุกคืบมาทุกวันทุกวัน หนักข้อขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วทำไมเขาอยู่ได้ เพราะเขารู้จักวิธีการที่จะสร้างมวลชน เขาสร้างมวลชนของเขาเข้มแข็งขึ้นมาได้จนได้มีสสเป็นจำนวนมาก นั่นเพราะล้วนแต่เขาถูกจัดตั้งมาเป็นอย่างดี ศึกษามาเป็นอย่างดีว่าจะต้องทำแบบไหนทำอย่างไร อีกอย่าง เขามีทุน มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในสงครามนี้ เขาถึงสร้างความ สามัคคี สามัคคีเนี่ยเป็นคำง่ายๆ แต่สามัคคีเกิดพลังเสมอ ลุงยกตัวอย่าง อย่างคนเสื้อแดงนี่ เขามีความสามัคคี หัวหน้าสั่งว่าอย่างไรเจ้านายสั่งว่าอย่างไร มันก็เป็นไปอย่างนั้น มันไม่มีแตกแถว ไม่มีการแหนกกันแหนกันเอง ถ้าหัวหน้าสั่ง คนไหนว่า ออกนอกแถวต้องเข้ามาอยู่ในแถวมันก็เข้ามาอยู่ในแถว นั่นคือ สามัคคีมันเกิดพลัง คนเสื้อแดงมันยังมีพลังอยู่ พวกนี้ก็หาเรื่อง ยกประเด็นนู้นยกประเด็นนี้เพื่อมาโจมตีเพื่อมาให้ร้ายอีกฝ่าย นั่นเพื่อให้ประชาชนให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาสรุป สรุปตามคำบอกเล่าของพวกเขาว่านักการเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละนักการเมืองคนไหนมันก็ชั่วมันก็เลวเหมือนกันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราเลือกคนที่เรารู้จักเราเลือกคนที่เป็นพวกเดียวกับเรา เห็นไหมมันก็เลือกตั้งทุกทีมันก็ชนะได้ทุกทีเพราะมันมีกลยุทธ์กลวิธีในการหาเสียง ในพวกสามกีบเข้ามาเป็นสสเท่าไหร่ มันก็ไม่น้อย มันก็เยอะ นั่นเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่า เยาวชนในวัยนี้อย่างที่ลุงบอกก็คือ ประสบการณ์ในชีวิตมันน้อย คิดอะไรไม่ละเอียดถี่ถ้วน และด้วยวัยของมัน ด้วยฮอร์โมนในร่างกายของพวกมัน มันต้องการที่จะทำอะไรที่มัน โลดโผนท้าทายทะเยอทะยาน นักการเมืองพวกนี้จึง ปัดหัวหลอกใช้เยาวชนเหล่านี้ แล้วเยาวชนเหล่านี้ก็เหมือนเดียว เช่นเดียวกันพวกเสื้อแดง คือไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรที่จะเอามาลบล้างสมองของพวกคนพวกนี้ได้ เพราะคนพวกนี้มันจะเชื่อแต่ฝ่ายตัวเองพรรคพวกตัวเอง เชื่อก็เฉพาะคนที่พวกมันคิดแล้วว่าเป็นพวกตัวเอง เพราะฉะนั้นมันจึง ไม่เชื่อฟังฝ่ายอื่น มันจะเชื่อฝ่ายเอง แล้วมันก็ปกป้องฝ่ายตัวเองแบบหัวชนฝาไม่ต้องมี เอาความถูกต้องเอาความชอบธรรมเข้ามารบกวนจิตใจ มันถึงเกิดพลังซึ่งลุงก็เป็นห่วงจุดนี้ สามกีบโคนเสื้อแดง หัวชนขวาดันทุรัง สามกีบบอกว่าธนาธรคือพระเจ้า มันก็พระเจ้ากันหมด เสื้อแดงบอกว่าทักษิณคือพระเจ้ามันก็พระเจ้าตามกันหมด ไม่มีใคร ให้เหตุผลไม่มีใครกระตุกไม่มีใครดึงไม่มีใคร จับพวกนี้เข้ามารับฟังเหตุผล รับฟังข้อเท็จจริงรับฟังกับ ข้อมูลที่มันเป็นความจริง คนพวกนี้จึงไม่สนใจ มันก็คือสภาวะสงคราม เขาต้องการ ทำสงครามเขาประกาศสงครามชัดเจน ทุกแนวรบเขาประกาศออกมาชัดเจนดีแล้ว เราไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากแล้ว เลิกทำตัวที่จะเป็น พ่อพระแม่พระ ฝ่ายโน้นก็ไม่เอาฝ่ายนี้ก็ไม่เอา นับถือความจริงนับถือสิ่งถูกต้องเป็นหลัก แล้วอย่างนี้มันเกิดพลัง มันก็ไม่เกิดพลังไม่มีทางที่จะไปต่อสู้กับคนพวกนั้นได้ อย่าลืมว่าในระบบประชาธิปไตยมันก็คือระบบที่ มีตัวแทนเข้าไปเป็นผู้บริหาร โดยผ่านวิธีการเลือกตั้ง มันไม่ใช่เจตนารมณ์ของประชาชน เพราะจริงๆแล้วคนที่เป็นตัวแทนของประชาชนในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ 15% 20% ของคนในพื้นที่ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเท่านั้น คนที่ไม่เลือกพวกมันมีตั้ง 70-80% นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นมันต้องจัดตั้งให้ได้เพื่อให้ตัวเองเป็นผู้แทนให้ได้ มันก็ครอบครองประเทศไทยได้มันก็จัดการกับประเทศไทยได้ ในขณะอีกฝ่าย การศึกษาสูง อวดรู้อวดดีอวดเก่ง แยกแยะผิดถูกชั่วดีได้หมด แต่ไม่รู้ว่า เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายเพทุบายของคนพวกนั้นเขาวางไว้ เขาต้องการอะไร ซึ่งลุงบอกแล้วว่ามันอยู่ในภาวะสงคราม ในสนามสงคราม ทหารจะใช้อาวุธสักครั้งหนึ่ง ต้องคิดไหม ต้องคำนึงถึงไหมว่าไอ้คนผู้นั้น ไอ้ฝ่ายตรงข้ามคนนั้นทหารฝ่ายตรงข้ามคนนี้ มันมีลูกยังเล็กอยู่ไหม มันมีพ่อแม่ต้องคอยดูแลไหม มีลูกเมียต้องคอยส่งเสียไหม ในสนามมันไม่มีการคำนึงถึงแบบนั้น เขาไม่คำนึงถึงหรอกว่า ชอบทำไม่ชอบทำตรงไหนอย่างไรเมื่ออยู่ในสภาวะสงครามมันก็ต้องต่อสู้มันก็ต้องเอาตัวรอด นี่ก็เช่นเดียวกัน พวกสามกีบพวกเสื้อแดงก็มีความรักมีความสามัคคีหัวบอกว่าไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นกันหมด แต่อีกฝ่าย ยังสเปะสปะ บางคนบอกว่าไปซ้ายบางคนบอกไปขวาบางคนบอกว่าถอยมาก่อน และอย่างนี้มันเกิดพลังตรงไหน ตรงนี้เหรอ นี่เหรอสามัคคีของคนที่มีความรู้มีการศึกษา ที่เรียกว่าคนที่แยกผิดชอบชั่วดีได้ แยกสิครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอยู่ในสภาวะแบบไหน เราไม่มีเวลาที่จะต้องมาแยกเลยว่าเรื่องนั้นจริงเรื่องนั้นเท็จเรื่องนี้ควรเรื่องนั้นไม่ควร ถ้ามันไม่ชัดเจนอย่างนี้ ชาวบ้านเยาวชน มันก็ไม่มีตัวอย่างให้ดู เขาก็ไม่รู้ถึงพลังที่จะไปต่อต้านพวกเขา เพราะมันไม่มีพลัง ไม่มีความสามัคคีมันก็ไม่มีพลัง หลายเรื่อง ล่าสุดก็เรื่องขายที่ดิน ขายที่ดินให้กับต่างชาติซึ่งมันเป็นกฎหมายที่รัฐบาลเอามาปรับปรุง แก้ไขเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ความเป็นจริง ที่ดินมันก็คือทรัพย์สิน การขายที่ดินการขายทรัพย์สิน มันไม่ใช่การขายชาติ ที่ดินอย่านำไปผูกพันกับความเป็นชาติความเป็นชาติมันคืออะไร ความเป็นชาติก็มี ชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์เดียวกัน มีวัฒนธรรมภาษาพูดเดียวกัน มีประวัติศาสตร์ร่วมกันเอาง่ายๆนี่แหละคือความเป็นชาติ การทำร้ายทำลายวัฒนธรรมอันดีงามที่ปฏิบัติที่ประพฤติปฏิบัติกันมานั้น นั่นแหละคือการขายชาติ ที่ดิน คือทรัพย์สินทรัพย์สินที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยยังเป็นของ ประเทศไทย ยังอยู่ภายใต้กฎหมายไทย เราไม่เสียบูรพาแผ่นดินแดน อย่าไปโยงมันมั่ว เรื่องขายที่ดินนั้นเรื่องการให้ที่ดินให้ต่างชาติถือครองนั้น มันมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้ว ยอมรับความจริงได้แล้วตื่นได้แล้ว อย่าเอาที่ดินมาโยง อย่าเอาทรัพย์สินมาโยงความเป็นชาติมันไม่เกี่ยวกัน เพราะถึงอย่างไรเดี๋ยวนี้ เราไม่สามารถกีดกันไม่ให้คนเชื้อชาติอื่นต่างชาติอื่นเข้ามาอยู่ประเทศไทย มันกีดกันไม่ได้และก็ยังกีดกันไม่ได้ไม่ให้เขาถือครองถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน การที่รัฐบาลจัดให้มัน ถูกที่ถูกทางคัดสรรคนที่มีคุณภาพเอาประชากรคุณภาพมาอยู่ในประเทศไทยซึ่งมันก็มีประโยชน์กับประเทศไทย และเราจะไปดัดจริตทำไมเราจะไปเสียสติว่าอีกหน่อยประเทศไทยคนไทยต้องไปเช่าที่ต่างประเทศอยู่ ไปเช่าที่ของชาวต่างชาติอยู่ และความจริงตรงนี้มีใครรู้ความจริงบ้างไหมต่อให้สสภาคเหนือภาคอีสาน พูดความจริงมาสิว่าตั้งแต่เชียงของมาแล้ว เชียงของติดแม่น้ำโขง ลงมาเรื่อยๆไปดูที่ว่านายทุนตัวจริงเจ้าของที่ดินผืนใหญ่ๆนั้น เป็นคนจีนไหม คนจีนเขามากว้านซื้อมันรู้กี่ปีแล้ว เขาซื้อกันมานานแล้ว นี่คือความจริง และทำไมรัฐบาลทำให้มันถูกต้อง ให้มันถูกต้องตามทำนองคลองธรรมให้มันเปิดเผยให้อยู่ในจุดที่เราควบคุมได้ กลับต่อต้าน แต่พยายามที่จะไม่รู้ความจริง ปกปิดตัวเองไม่ให้รับรู้ความจริงว่าจริงๆแล้ว ประเทศไทยคนไทยเช่าที่ต่างชาติอยู่เยอะแยะไปหมด อย่างกรณีพรรคพวกลุงเนี่ย พรรคพวกลุงเป็นฝรั่ง ซึ่งไม่ต้องบอกหรอกว่าชาติไหน เขาชวนลุงไปเที่ยวบ้านเขา เขาบอกไปบ้านเขาเขาจะเลี้ยงเต็มที่ จัดการได้เต็มที่ไปถิ่นของเขาเขาไม่บอกว่าต้องห่วงเขาดูแลอย่างดีไม่มีใครมายุ่ง ซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาหากินอะไร ทำไมเขาถึงมีบารมีเขามีอิทธิพลทำไมถึงเขามีเงิน เนี่ยอยากรู้ไหมว่า บ้านเขาอยู่ที่ไหน บ้านเขาอยู่พัทยา เห็นไหมครับ เขามีที่ให้คนไทยเช่ามีที่ให้ ทำการค้าได้ นี่คือความจริงความจริงที่เราไม่พยายามที่จะรับรู้ความเป็นจริง ไอ้ที่ดินเงื่อนไขต่างๆที่รัฐบาลออกมานั้น ถ้าคนไม่รวยจริงไม่เป็นเศรษฐีจริงไม่มีเงินจริงๆไม่ใช่คนดีจริงไม่ใช่ประชากรที่มีคุณภาพจริงเขาไม่มาหรอก เขาไม่ต้องการวิธีนี้เขาต้องการวิธีนี้ก็คือคนที่มันเป็นผู้ดีคนที่มันมีเงินต้องการมา มีบ้านที่สองในประเทศไทยเพื่อความสุขสบายในชีวิตของเขา ซึ่งลุงว่ามันมีไม่มากหรอก ไม่ต้องกลัว เพราะประชากรที่ไร้คุณภาพ เจ้าพ่อพวกมิจฉาชีพต่างๆมันไม่เอา40 ล้านบาทมาลงทุนตามที่รัฐบาลขอ มันไม่ต้องการมาลงทุน ตามเงื่อนไขของรัฐบาลหรอก40 ล้านบาทมันสามารถที่จะมาฟอกมาทำโน่นทำนี่ได้มากกว่า แล้วมันมุบมิบที่จะถือครองที่ดินในประเทศไทยได้มากกว่าอีก เลือกทำเลได้อีกต่างหาก นี่คือความจริง และทำไมเราไม่กลัว และไปกลัวอะไรกับเงื่อนไขที่รัฐบาลวางไว้ นี่ลุงถึงบอกว่าถึงเวลาแล้ว ว่าเราต้องเลือกฝ่าย เลือกฝ่ายเรา เรื่องตำหนิติเตียนฝ่ายเรา บางทีเราไม่ได้พอใจทุกเรื่องทุกอย่าง แต่เราปิดปากได้ไหม ปิดปากเสียบ้าง อย่าทำเป็นคนที่โอ้มีคุณธรรมสูง มีอะไรที่ไม่ถูกต้อง เขา ฉันต้องตำหนิฉันต้องด่า ที่อะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันดีกลับปิดปากเงียบ ไม่แสดงพฤติกรรมอะไรออกมา พอนะครับวิธีการแบบนี้ไม่เกิดความสามัคคี ไม่เกิดพลังใดๆเลย มีคนแบบนี้ในกลุ่มเยอะๆแพ้เขาตลอด สู้ยังไงก็แพ้ เพราะมันไม่มีพลัง การตำหนิตีเตียนการแยกแยะ ปล่อยให้เป็นอีกฝ่ายมันทำหน้าที่ของมันเถอะ มันหาจุดที่จะโจมตีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน หน้าที่ของเราก็คือ ทำอย่างไร ที่จะไม่ให้คนชั่วคนเลวมันมีอำนาจ ทำอย่างไรถึงจะหยุด คนที่มันขายชาติตัวจริง นั่นก็คือพวกที่ทำลายวัฒนธรรมของเรา ทำลายความเป็นชาติของเรา ขนาดประวัติศาสตร์เขาเขียนกันมายาวนาน มันยังบอกว่าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเพิ่งมีตอนสมัยรัชกาลที่7ที่8เท่านั้นเอง นี่แหละ แล้วมีเยาวชนคนไหนที่ไปคัดค้านไหม นักศึกษาคนไหนที่มันเรียนแล้วไปคัดค้านไหมก็ไม่มีอีกเห็นไหม นั่นแหละมันถึงเกิดพลัง เราจึงเลิกเถอะเลิกว่าไอ้นั้นก็ไม่ได้ไอ้นี้ก็ไม่ได้ หยุดแยกแยะสักพักหนึ่ง ในเมื่อมันถึงจุดนี้ถึงจุดที่เขาประกาศสงครามประกาศแม้แต่ในรัฐสภาแล้ว ถึงจุดนี้แล้วไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมานั่งแยกแยะแล้ว ถึงเวลาเราต้องสู้เราต้องรบแล้ว ถ้ามัวแค่คิดนั่งแยกแยะอยู่ คนพวกนี้มันก็ยึดประเทศไทยแน่นอน เชื่อลุงสวัสดีครับ